สวัสดีครับวันนี้พบกับผมปูเช่นเคยนะครับวันนี้จะพามาดูนะครับเจ้า Revo นะครับคันนี้นะครับผมมีอาการนะครับลูกค้าบอกมาว่ามันค่อนข้างดีดนะครับจะแก้ไงดีรถเพิ่งวิ่งได้ไปได้แค่10,000 กว่าโลเองนะก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะแก้ให้นะเอาแบบงบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวคุมมาเดี๋ยวจัดการให้ลูกค้าบอกมีงบให้ประมาณนึงนะครับแต่อยากเปลี่ยนล้อด้วยอยากให้ล้อมันใหญ่ขึ้นได้ไหมเราทำให้นะแบบนี้เลย นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับที่กำลังติดตั้งอยู่เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าอาการที่ลูกค้าเป็นมานะครับท้ายดีดแล้วก็ช่วงล่างนั้นดูแล้วไม่ค่อยเกาะจะแก้ไขยังไงให้ดีขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันกับ Revo คันนี้นะครับส่วนคันนี้กำลังแปลงหน้าอยู่นะครับเพื่อนๆหลายคนที่สนใจจะแปลงหน้านะครับแบบนี้นะครับจากฟอร์ดธรรมดานะครับให้กลายเป็นฟอร์ดหน้าแรปเตอร์แบบนี้ที่นี่ก็มีบริการเช่นเดิมนะครับไปดู Revo กันต่อเลย
คันนี้ลูกค้าเน้นใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ ส่วนมากจะเน้นใช้งานแถวสีลมสาทรนะครับ และทางด่วนเป็นประจำ รวมถึงใน1อาทิตย์นั้นก็จะมีการเดินทางไปสัตหีบนะครับ จังหวัดสัตหีบเป็นประจำนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถนนแบบนี้หนทางแบบนี้นะครับ ระยะทางที่วิ่งนะครับ ผมเป็นถนนไฮเวย์ใช้ความเร็วนะครับ และในเมืองก็ใช้ความเร็วไม่มากนะครับ เราจึงจัดเซ็ตโช้คที่เป็นระบบ monotube ให้นั่นเองนะครับผมซึ่งจะให้ความนุ่มนวลและการทรงตัวที่ดีในการขับขี่นะครับ และนี่นะครับเป็นยางติดรถยนต์นะครับไซส์มาตรฐานที่มาจากโรงงานนะครับ เป็นยางที่มีหน้ากว้างไม่มากนะครับ และเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้การเกาะถนนนั้นทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ายางรุ่นนี้จะเป็นยางไซส์ประหยัดนั่นเองนะครับ ไซส์ยางตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ขนาด 21565 R16 นั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้เราจะทำการปรับปรุงให้ใหม่นะครับ ดูขนาดแก้มยางนะครับผมเห็นไหมครับ ขนาดแก้มยางจะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ ของเก่าจะเล็กของใหม่จะกว้างนะครับผมนี่เห็นไหมกว้างแบบนี้เลย ยางชุดใหม่จะยึดเกาะถนนได้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามีหน้าสัมผัสที่กว้างกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนเส้นเก่านั้นก็จะกว้างแค่นี้เรียกได้ว่าน้อยกว่านะครับ พอเปลี่ยนเข้าไปก็จะทำให้รถเรานั้นเกาะถนนได้มากกว่านั่นเองนะครับ ส่วนขนาดแม็กก็ได้ทำการเพิ่มขนาดให้เป็นไซส์ 18 นะครับผมจากเดิมที่เป็น 16 นะครับผมเพื่อที่จะขยายหน้ากว้างของยางออกนะครับ ก็จะทำให้ล้อชุดนี้ดูเต็มนะครับ เต็มซุ้มเลย และการขับขี่ก็จะมั่นใจกว่าเดิมเพราะหน้าสัมผัสที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ และล้อก็ไม่ล้นด้วย และมาถึงเจ้าตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นน็อตล้อนะครับที่เราทำการเปลี่ยนใหม่ให้กับลูกค้าน็อตเดิมจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับผมเราก็เลยทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นน็อตแต่งแบบนี้นะครับ เพื่อความสวยงามและดูดีนะครับ และรวมถึงสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ การเปลี่ยนล้อแม็กทุกครั้งนะครับ หลายท่านรู้แล้วก็ดีหรือไม่รู้ก็ดีก็ดูไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปลอกกันสั่นนะครับผมสำหรับใส่เข้าไปในล้อเพื่อลดการสั่นนะครับจำเป็นที่จะต้องใส่ทุกๆคันนะครับ แล้วใส่ให้มีขนาดพอดีนะครับ เพราะว่านี่ครับเส้นรอบวงมองเห็นไหมมันมืดหน่อยนึงนะ เส้นรอบวงที่เป็นกลมๆเนี่ยครับถัดจากรูเล็กๆ5รูเนี่ยครับ มีชื่อว่ารู center นะครับ ซึ่งของเดิมนะครับก็จะมีรูขนาดที่เป็นยี่ห้อใครยี่ห้อมันนะครับ ก็คืออย่างนี้ฮะเห็นไหมรูเล็กๆกลมๆ จะเป็นรูสำหรับโตโยต้าฮอนด้าก็รูของ Honda นิสสันก็เป็นรูของนิสสันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเปลี่ยนแม็กเข้าไปใหม่วงมันจะกว้างกว่านะครับ นี่นะครับหน้าตามันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัว control นะครับให้ล้อเวลาวิ่งแล้วไม่สั่นนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนเปลี่ยนแม็กใหม่ทุกครั้งเราจำเป็นต้องหา hub ring นะครับหรือแหวนปลอกกันสั่นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปให้แน่นเลยนะ เน้นนะว่าต้องแน่นนะ ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บก็เอาล้อใส่สวมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำให้รถนั้นวิ่งแล้วนิ่งนะครับล้อไม่แกว่งนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ส่งลูกค้ากลับบ้านแล้วนะครับ ท่านใดอยากเปลี่ยนโช้คนะครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ ก็เชิญเข้ามาได้ที่ Banpu นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจ Banpu ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ